มาก็คือทักษิณ
44
44แล้วก็ เซ็นโดยรัฐมนตรีก็ยกเลิกได้โดยมติครม.ง่ายมากเลย
ไม่จำเป็นต้องเข้าสภาใช่ไหมต้องไหม
ไม่จำเป็น ผมว่าไม่จำเป็น เพราะมันทำยังไงมันก็เลิกอย่างนั้นน่ะ
ทีนี้เอาล่ะสมมุตินะเข้าครม.ยกเลิก
เออ เออ
เดี๋ยวคณะรัฐมนตรีใหม่ถ้าตามนี้ได้เขาก็มีมติยกเลิก
ใช่ ยกเลิก
พอยกเลิกปั๊บ การตรึงเส้นกันอยู่ระหว่างเรากับเขมรเนี่ยพอเรายกเลิกเราบอกเราจะเอา1 ต่อ 50,000 เลยได้ไหม
ได้สิทำไมจะไม่ได้
เอาแล้วที่มันล้ำๆอยู่ตอนนี้เลยนะ
ก็ออกไปให้หมดออกเวลาคุณผมให้เวลาคุณ48ชั่วโมงออกไปไม่งั้นผมจะใช้กำลัง ไม่งั้นมีทหารไว้ทำไม
เดี๋ยวณขณะนี้นะเอาผมยังไม่แน่ใจว่า
เป็นสิทธิ์ตามกฎหมายระหว่างประเทศ
ตอนเราบันทึกเทปอยู่เนี่ย
อืม
ก็ยังตรึงกันอยู่ถูกไหมแต่ถ้าหลังจากนี้พอยกเลิกตู้ม
อืม อืม
เราสามารถเดินบีบได้เลยใช่ไหม
เดินยิงได้เลย
เฮ้ยไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้มั้งอาจารย์อุ๋ย
อ้าวก็เขา ก็ เตือนก่อน
บอกว่าให้ต่อจากนี้นี่เราใช้ 1 ต่อ 50,000 นะ
บอกว่า ให้เวลา 48 ชั่วโมง ให้เวลา48ชั่วโมงคุณถอยออกไปถ้าไม่งั้นผมจะใช้กำลังตามลำดับขั้น
เอาแล้วถ้าทางนั้นนะเอาไม่ เอาจริงๆอ่ะ
กำลังทหารประเทศไทยนะผมไปเช็คอันดับโลกของ CIA นะเราเหนือกว่ากัมพูชา70อันดับโลก
เข้าใจผมเข้าใจแต่ใน